สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมวดำ studio นะคะตอนนี้แมวพามาดูการซ้อมรำ ของ กี่หมู่บ้านเนี่ย นี่นะคะเดี๋ยวแม่ให้ชมภาพบรรยากาศเนาะอันนี้มันยังไม่ทราบรายละเอียดทราบแต่ว่ามีอันเสื้อสีชมพูนี่นะคะเป็นบ้านสรศรีเนาะที่อยู่ เลยจากจางจำปาดงไปเนาะ นี่ค่ะแล้วก็มีนางรำจากบ้านจำปาดง นี่นะคะ แล้วก็มา คลุกปน อยู่กับ นี่นะคะ
ถ้าจะมานั่งเองผู้เดียวจะขึ้นมีสนะ โอ้ ปวดพวกเป็นนางรำบุกอุปกรณ์ มีจัดการเจ้าหลายหลอกมาเนี่ย คนมาถ่ายแต่บ่าย 3หมดได้เรียกสับลาบ
ยิบต้นซัด
แบ่งเวลาแบ่งเวลาตั้งนะหลบไปข้างๆเพราะว่าตรงนี้เพื่อจะยืนเรียงแถว
ว่าตอนนี้จะได้เจ้า
ตั้งมาหลบหลบหลบข้างๆลบเจ้าก็ลบไปเลยเจ้าล่ะ ตั้งอยู่กลางเดินเถลอโย
ป้าจ้าป้าจ้า
เจ้าโดนอีกแล้ว
วันนี้นางรำเยอะมากๆเลยนะคะนี่แม่ให้ดู หมดนี่เลยนางรำ มาจากทุกหมู่บ้านนะคะเพราะว่าวันงานจะมีการรำเพียงแค่หนึ่งรอบเท่านั้น วันงานวันที่บวงสรวงนะคะจะมีการรำแค่หนึ่งรอบ นี่นะคะเดี๋ยวเราไปฟังป้าว่าป้าว่าอะไรบ้างเอ่ย
จมแล้ว
แล้วแฟนได้ของเรา
แบบ
คือพวกเราก็หัวหมุนนะคะ FC เนาะพวกเราก็ทำงานกันนะคะ ก็คือไม่ได้หยุดนะคะเราเร่งนะคะ
ล่ำสมือ
กลัวฉัตรทองจะไม่เสร็จ
ของใครของใครของใครที่จะมาดงของใครของใคร
พี่ไม่ได้รำจะเข้าไปเลยแล้วพี่เอาเข้ามาตั้งทำไมเนี่ย
แต่ว่าพี่จะถ่ายคลิป
ไม่ใช่เอาไปแอบแอบไว้ดิเอาตรงนี้เขาจะรำตรงไหนนะ
แล้วจมเหรอครับแล้วจมเหรอครับพี่น้องครับผมแล้วจมแล้ว แล้วจมแล้วครับแล้วจมแล้วครับผม
อะไรชิด
ย่าชีนี่ไม่รู้จักเตรียมพร้อมเลย15 นาฬิกานี่ต้องมาแล้วแหละ ไม่รู้ทำอะไรบ้างแหละย่าชีเนี่ย
ยูทูบเบอร์รำกันทุกวันทุกวันเนี่ยไม่มีเพลงไม่รำ
ย่า
ปวดพ่อแล้ว
ย่าอยู่กกอกจ้า ย่าอยู่กกอกจ้า
สวเถอะนะสวหัวหมุน
สาวว่าทำตัวไม่ถูกแล้วเนี่ย
ถูกแล้วสว เลยสว
นี่นะคะเห็นไหมให้ดูนางรำจากหลายๆหมู่บ้านนี่นะคะ ไล่มา เยอะมากๆ
ซ้อมรำกันนะคะ ได้ดูการซ้อมรำนะคะ ในวันนี้ ตอนนี้นะคะป้าแตนก็ กำลังหาเพลงนะคะ FC นะคะเพราะว่าในช่วงนี้นะคะเราก็ ห้องนู้น
โอเค ตอนนี้ชมบรรยากาศของ ก่อนการเริ่มซ้อมรำแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาจะ ให้ชมภาพบรรยากาศการรำอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ